เป็นหมอรวยมากเงินเดือนเป็นแสนเลยจริงไหมวันนี้นะคะแอมจะมาเปิดเงินเดือนของหมอโรงพยาบาลชุมชนหรือว่า intern 2ให้ดูกันแบบจะๆไปเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมอเราได้เงินเดือนจากอะไรบ้างแล้วรวมๆยอดแล้วเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ค่ะถ้าหมอที่ไปอยู่ในพื้นที่ที่แบบไกลๆอ่ะเขาก็จะให้เงินเพิ่มในโรงพยาบาลที่ห่างไกลทุรกันดารอะไรเงี้ยแบบไกลมากๆอะไรเงี้ยคือเวรวอร์ดใช่ไหมก็คืออยู่วอร์ดพวกแบบ ward med ward ศัลย์อะไรอย่างเงี้ยกับเวรห้องฉุกเฉินหรือว่าเวร ER ซึ่งจำนวนเงินมันจะไม่เท่ากัน แต่ค่าไปทำเวรเนี้ยถ้าสมมติเพื่อนๆจะไปเอกชนไปทำคลินิกอะไรต่างๆก็ต้องเอาออกนะคะเราก็จะไม่ได้เงิน 10,000 บาทนี้เนาะ สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับแอมกับช่อง ammriss เหมือนเดิมนะคะก็วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกเนาะ topic เงินเดือนของหมอมันก็แบบคนอยากรู้เยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วนะคะแอมได้เคยทำเงินเดือนหมอ intern 1หรือว่าหมอจบใหม่เรียกง่ายว่าจบมาปุ๊บทำงานเลยเนี่ยปีแรกเนี่ยได้เงินเดือนเท่าไหร่แอมทำไว้แล้วในคลิปนี้นะคะก็สามารถไปตามดูกันได้แต่วันนี้นะคะแอมก็อยู่ในฐานะ intern 2หรือว่าแพทย์ใช้ทุนปีที่2นะคะก็คือเป็นหมอโรงพยาบาลชุมชนแล้วนั่นเองเนาะก็คือเอาง่ายๆว่าหลังจากที่เราเรียนจบมาปุ๊บเราเป็นหมอ intern 1หรือปีแรกเนี่ยเราก็จะทำงานอยู่โรงพยาบาลศูนย์เป็นหลักก็คือโรงพยาบาลใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยจากนั้นนะคะพอมาปีที่2เนาะอย่างที่หลายคนจะรู้คือถ้าเรายังอยู่ในระบบรัฐต่อเนี่ยเราก็จะ move มาที่โรงพยาบาลชุมชนเนาะก็จะเป็นตามแบบโรงพยาบาลเล็กๆตามอำเภอหรือบางคนอาจจะไปอยู่ที่ห่างไกลหน่อยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้มันก็จะเป็นในส่วนของ intern 2ซึ่งในมุมของแอมรู้สึกว่าเงินเดือนของ intern 1กับ intern 2มันมีบางส่วนที่แตกต่างกันมีเพิ่มมีลดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้แอมก็จะมาอัปเดตเงินเดือนของหมอโรงพยาบาลชุมชนนะคะหรือว่า intern 2ให้เพื่อนๆฟังกันนั่นเองค่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ammriss เนี่ยก็ช่วยกดให้หน่อยนะเป็นกำลังใจให้แอมในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก่อนที่จะไปพูดถึงเงินเดือนต้องบอกก่อนนะให้ทุกคนรู้เข้าใจทั่วกันเนี่ยก็คือว่าเงินเดือนหมอแต่ละตำแหน่งมันไม่เหมือนกันนะในคลิปนี้จะพูดถึงหมอโรงพยาบาลชุมชนหรือว่า intern 2ซึ่ง 3 4 บางทีมันก็มีบางยอดที่เปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวจะพูดอีกทีนึงและไม่พูดถึงเงินเดือนของหมอที่แบบไปทำเอกชนไปทำคลินิกหรือว่าเป็นหมอเฉพาะทางอะไรอย่างเงี้ยแอมจะไม่ได้พูดถึงตรงนั้นนะคะก็จะเป็นแพทย์ชุมชนเนาะโอเคเงินเดือนของหมอโรงพยาบาลชุมชนหรือ intern 2นะคะก็จะประกอบมาด้วย5ส่วนหลักๆค่ะทุกคนส่วนที่1นะคะก็คือเป็นเงินเดือนที่เป็นเงินเดือนนะทุกคน ส่วนนี้เป็นเงินเดือนแบบเป็น base ของในทุกๆเดือนใช่ไหมซึ่งตรงนี้นะคะบอกเลยว่าหมอจบใหม่เนี่ยสตาร์ทที่ 18,000 ประมาณนี้นะทุกคนซึ่ง 18,000 เนี่ยรู้สึกว่ามันก็เป็นก้อนที่เทียบกับอาชีพอื่นแล้วมันก็ไม่ได้สูงกว่ากันมากนะในส่วนเนี้ย แต่ 18,000 นี้นะคะถ้าเราทำงานไปเรื่อยๆเนาะก็จะได้ up เพิ่มขึ้นนะคะประมาณ 3-5% โดยเฉลี่ยทุก 6 เดือนนะคะ ก็คือเหมือนขึ้นกับผลงานที่เราทำแล้วก็ระยะเวลาที่เราอยู่ในระบบรัฐนั่นเองนะคะ ก็อย่างง่ายๆ intern 1 move มา intern 2เนี่ยแอมประมาณ 1 ปีเนาะแอมก็ได้เงินเดือนจากประมาณ 18,000 ตอนนี้ก็เป็นประมาณ 19,000 ค่ะ เพราะฉะนั้นก้อนที่ 1 ตอนนี้นะคะของแอมเนี่ย intern 2ก็จะอยู่ที่ประมาณ 19,000 ประมาณนี้นะคะ บวกๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเป็นของหมอที่แบบว่ายังเป็นทั่วไปยังไม่เรียนเฉพาะทางเนาะถ้าเป็นแพทย์เฉพาะทางแล้วเนี่ยเงินเดือนตัวนี้ก็อาจจะ up ขึ้นไปนะคะ อาจจะอยู่ที่ยอดประมาณ 20,000 ถึง 30,000 ได้ค่ะถัดจากก้อน 1 เงินเดือนนะคะ เราจะ move ไปสู่ก้อนที่ 2 กับ 3 ก็คือเงินประจำตำแหน่งนั่นเองค่ะ มาก้อนที่ 2 นะคะเขาก็จะเรียกว่าเงินพตสค่ะอ่ะย่อมาจากอะไรเดี๋ยวใส่ไว้แล้วกันจำไม่หมด แต่เอาง่ายๆมันเป็นเหมือนเงินประจำตำแหน่งของบุคคลที่อยู่ในระบบสาธารณสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเรียกว่าพตสนะ ซึ่งพตสก้อนนี้มันเป็นค่า fix สำหรับแอมเนี่ยจะได้เดือนละ 5,000 บาท ซึ่งไปแอบศึกษาดูนะคะ หมอเฉพาะทางเนี่ยเขาก็อาจจะได้ประมาณ 10,000 บาทเนาะแล้วก็สาขาขาดแคลนเฉพาะทางอะไรเงี้ยก็อาจจะได้แตกต่างกันไปเนาะแต่ว่าของ intern 2เนี่ยจะได้อยู่ที่พตส 5,000 บาทค่ะต่อเดือน ต่อมาก้อนที่ 3 นะคะ ก็คือเงินค่าไม่ทำเวชนั่นเองค่ะ ไม่ทำเวชคืออะไรฟังแล้วงงใช่ไหมไม่ทำเวชเนี่ยก็คือเหมือนง่ายๆว่าเป็นเงินที่ถ้าเราเนี่ยไม่ได้รับเอกชน หรือเราไม่ได้ทำคลินิก เราไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย นอกจากทำของรัฐบาลนี้ใช่ไหมเขาก็จะให้เงินเพิ่มก็คือ 10,000 บาทนั่นเองค่ะ ก็คือถ้าเราไม่รับอย่างอื่นเพิ่ม เราทำแต่โรงพยาบาลรัฐนะคะ เราก็จะได้เงินเพิ่มอีก 10,000 บาท เป็นค่าไม่ทำเวชนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นค่า fix ต่อเดือนไปเลยนะคะ 10,000 บาท ต่อไปนะคะก้อนที่ 4 ก็คือค่าช11 นั่นเองค่ะช11 คืออะไรใช่ไหมฟังแล้วแบบช11 อะไรงง คืองี้จะขอพูดชื่อเต็มๆก่อนเพราะฉันก็ท่องไม่ได้เหมือนกันช11 นะคะ ก็จะเป็นค่าตอบแทนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในหน่วยบริการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองค่ะพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นค่าทำงานของเราเนี่ยแหละที่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขเนาะเขาก็จะเรียกว่าช11 ซึ่งค่าช11 เนี้ยเราจะได้เท่าไหร่ใช่ไหมอันเนี้ยต้องมาดูคือโรงพยาบาลที่เราอยู่เราต้องดูว่าอยู่ในเขตพื้นที่อะไร คือเขาจะแบ่งโรงพยาบาลนะคะ ออกเป็น 3 แบบหลักๆเนาะก็คือ 1 เป็นพื้นที่ชุมชนเมือง 2 เป็นพื้นที่ปกตินะคะ และ 3 ก็คือพื้นที่เฉพาะค่ะ ซึ่งพื้นที่เฉพาะเนี้ยก็จะมีระดับ 1 กับระดับ 2 ด้วย ถ้าใครอยากรู้ว่าเกณฑ์ 3 อันต่างกันยังไงจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมอีกที แต่สิ่งที่สำคัญคือพื้นที่เฉพาะระดับ 1 กับ 2 เนี่ยคือง่ายๆก็เหมือนเป็นพื้นที่ที่แบบห่างไกลธุรกันดารอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับถ้าหมอที่ไปอยู่ในพื้นที่ที่แบบไกลๆอ่ะเขาก็จะให้เงินเพิ่ม ซึ่งค่าช11 นี้นะคะ เอาอย่างของแอมเลยละกันเนาะของแอมเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่แบบปกตินะคะ ในปีนี้นะช11 ของแอมมันก็จะได้เดือนละ 10,000 บาทอันนี้เป็นค่าที่กำหนดไว้ของพื้นที่ปกติ แต่ถ้าสมมุติว่า แอมอะขึ้นปุ๊บแอมอยู่อีกปีหนึ่งปีหน้าแอมก็จะเป็น intern 3ใช่ไหมแล้วแอมอยู่อีกปีหนึ่งเป็น intern 4 intern 4เนี้ยค่าช11แอมจะเพิ่มขึ้นเป็น 20,000 บาท อันนี้คือช11นะคะ แต่ถ้าสมมติเพื่อนๆไปอยู่ที่ในโรงพยาบาลที่ห่างไกลทุรกันดารอะไรเงี้ยแบบไกลมากๆอะไรเงี้ยไปดูปุ๊บพื้นที่มันเป็นเฉพาะกลุ่มแบบที่ 1 อย่างเงี้ยเราก็จะมาดูตารางนี้นะคะเขาก็บอกว่า intern 2เนี่ยเพื่อนๆจะได้ค่าช11เนี่ย20,000 บาท คือจากแอมที่แอมได้ 10,000 ใช่ไหมก็จะได้เป็น 20,000 บาทประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นกับระยะเวลาที่เราทำด้วยเนาะว่าเราอยู่ในระบบรัฐเนี่ยมานานแค่ไหน มันก็อาจจะมีเกณฑ์เพิ่มขึ้นในอนาคต แล้วก็ขึ้นกับพื้นที่ที่เราอยู่ว่าแบบอยู่ในตัวเมืองไหมหรือว่าเป็นพื้นที่ปกติหรือว่าอยู่ห่างไกลแค่ไหนทุรกันดารแค่ไหนค่ะ ก็อย่างที่บอกเนาะมันก็เป็นเหมือนกับเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายของคนที่อยู่ในระบบสาธารณสุขนั่นเองนะคะ ก็เอาเป็นว่าก้อนที่4ช11อันนี้ของแอบมันก็ได้เดือนละ 10,000 บาทค่ะ ต่อไปนะคะก้อนที่ 5 ก็คือเงินเวรนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเป็น intern 1แบบจบใหม่เลยเนาะมันก็จะแบ่งเป็น 2 อย่างเนาะก็คือเวรวอร์ดใช่ไหมก็คืออยู่วอร์ดพวกแบบ ward med ward ศัลย์อะไรอย่างเงี้ยกับเวรห้องฉุกเฉินหรือว่าเวร ER ซึ่งจำนวนเงินมันจะไม่เท่ากัน แต่โรงพยาบาลชุมชนตอนที่แอมอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือมันไม่เหมือนเดิมและเวรทั้งหมดเนี่ยมันเรียกรวมกันว่าเป็นเวรเพราะว่าอย่างของแอมมาโรงพยาบาลเล็กๆใช่ไหมคะก็คือมีหมอ 4 คน วันหนึ่งอ่ะจะมีหมออยู่เวรแค่คนเดียวทั้งโรงพยาบาลเลยนะ เพราะฉะนั้นนะเราก็จะดูทั้งห้องฉุกเฉินแล้วก็วอร์ดร่วมกันใน 1 วัน อันเนี้ยเราก็จะคิดเงินเนี่ยต่างจากปีที่ 1 และปีที่ 2 ตอนนี้มันก็จะต่างกันนะคะ ก็ณตอนนี้นะคะ ถ้าอยู่เวรเวรหนึ่งใช่ไหมมันจะเรียกว่าเป็นเวร8 ชั่วโมงอะ1เวรมี 8 ชั่วโมงนะคะ จะได้เงิน 1,200 บาทค่ะ การอยู่เวรคือยังไงบางคนอาจจะงงแอมจะเล่าให้ฟังก็คือถ้าสมมติวันนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมและแอมไปทำงาน ซึ่งเวลาปกติทำงานก็เหมือนทั่วๆไปเนาะเลิก4 โมง ปกติก็จะกลับบ้าน แต่ถ้าแอมอยู่เวรวันจันทร์เนี่ยก็คือการที่แอมอยู่เวรตั้งแต่4 โมงเย็นของวันนี้ ไปจนถึง8 โมงเช้าของวันอังคาร เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองนับดูมันคือ 8 คูณ 2 <laughs> เท่ากับ 16 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ เวรธรรมดาของเราวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะอยู่ 16 ชั่วโมงนะคะ เท่ากับเป็นเหมือน 2 เวรก็คือเรียกว่าเวรบ่ายกับเวรดึกนั่นเองอ่ะเอาง่ายๆเนาะ เพราะฉะนั้นเวรบ่ายกับเวรดึกนะคะ เราคูณเข้าไปเลย 1 วันจันทร์ของเราเราอยู่เวรวันนี้ปุ๊บเราได้เงินเท่าไหร่นะคะ8 ชั่วโมง1,200 16 ชั่วโมงก็เท่ากับ 2,400 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเวรธรรมดาของเราวันหนึ่งเราจะได้เงิน 2,400 บาทนั่นเอง ส่วนถ้าเราอยู่เวรวันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือเราก็ต้องมาราวตอนเช้าเนาะก็คือไปราวเช้าแล้วก็อยู่ทั้งวันเลย ตั้งแต่8โมงเช้าของวันนี้จนถึง8โมงเช้าของพรุ่งนี้เนาะเรียกได้ว่าทั้งวันจริงๆ เพราะฉะนั้นเราอยู่เวรวันหนึ่งของวันหยุดเนี่ยก็คือ 24 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ก็จะเท่ากับเอา 1,200 คูณ 3 เข้าไปนะคะ 1 เวรวันหยุดของเราก็จะได้เงินไปทั้งหมด 3,600 บาทนั่นเองค่ะ ถามว่าเงินเวรทั้งหมดของเดือนนึงอะรวมๆกันเท่าไหร่ใช่ไหมอันนี้ขึ้นกับว่าเราอยู่เวรจำนวนกี่เวรเลยทุกคนพูดง่ายๆคืออย่างเอาของแอมเลยนะของแอมเนี่ยรพช.หนึ่งมี4คนหมอ4คนก็หารกันว่าเดือนหนึ่งเราอยู่เวรยังไงบ้างซึ่งอย่างแอมอะเดือนหนึ่งอะแอมจะอยู่จริงๆนะประมาณ5วันธรรมดาแล้วก็2วันหยุดนะคะเพื่อนๆลองไปคิดกันแล้วกันแต่แอมมาคำนวณมาให้แล้วว่าถ้าอยู่ประมาณนี้นะก็แอมจะได้เงินประมาณ 19,200 บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะซึ่งเงินเวรนี้ก็จะปรับขึ้นลงตามจำนวนเวรที่เราอยู่จริงๆนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ5ก้อนของเงินเดือนหมอโรงพยาบาลชุมชนเป็นไงบ้างเพื่อนๆรวมแล้วได้เท่าไหร่คะก็มันจะมีก้อนหนึ่งเนาะเงินเดือนประมาณ 19,000 เนาะก้อนที่2คือพรสประมาณ 5,000 แล้วก็เงินก้อนที่3คือค่าไม่ทำเวช 10,000 บาท แต่ค่าไม่ทำเวชเนี้ยถ้าสมมติเพื่อนๆจะไปเอกชนไปทำคลินิกอะไรต่างๆก็ต้องเอาออกนะคะเราก็จะไม่ได้เงิน 10,000 บาทนี้เนาะก้อนที่4ก็คือค่าช11ประมาณ 10,000 นะคะแล้วก็ก้อนที่5ค่าเวรนะคะประมาณ 19,000 ถึง 20,000 หรือ 18,000 แล้วแต่เดือนละกัน โดยรวมแล้วนะคะเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 60,000 นี่แหละในเงินเดือนของหมอโรงพยาบาลชุมชนนะก็ประมาณ 60,000 ซึ่งอย่างที่บอกว่าค่านี้มันคือแล้วแต่โรงพยาบาลนะคะคือ ถ้าโรงพยาบาลที่อยู่ไกลๆหน่อยใช่ไหมอย่างที่บอกก็อาจจะได้เงินในส่วนของช11เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเงินก็อาจจะมากขึ้นและค่าเวรของแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรียกได้ว่าเรามา พูดถึงในส่วนของเราแล้วกันเนาะของตำแหน่งอื่นโรงพยาบาลอื่นเนี่ยก็อาจจะมีบางส่วนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่างที่บอกว่าหมอโรงพยาบาลชุมชนหมอโรงพยาบาลรัฐเนี่ยคือไม่ได้ได้เงินเยอะขนาดนั้นนะทุกคนยังไม่รวยนะก็ยังไม่ได้ถึงแสนแบบที่ทุกคนเขาแบบชอบพูดกันใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ความชิลของหมอโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันแล้วแต่โรงพยาบาลอย่างเพื่อนเราที่อยู่โรงพยาบาลชุมชนที่แบบว่าเยินจัดๆเยินมากอ่ะเพื่อนได้บอกเรามาแล้วว่ามันหนักกว่า intern หนึ่งอีกคือเพื่อนเป็น intern สองที่แบบสภาพชีวิตได้แย่กว่า intern หนึ่งอะแบบโรงพยาบาลมันแบบเป็นโรงพยาบาลชุมชนที่แบบว่าเคสเยอะแล้วก็มีอะไรต้องทำเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเหมือน ได้นอนน้อยเยินแล้วก็ต้องอยู่เวรบ่อยโดยรวมแล้วคือมันบอกว่าหนักกว่าโรงพยาบาลศูนย์อีกเพราะฉะนั้นน่ะมองว่าการที่เป็นหมอโรงพยาบาลชุมชนน่ะมันไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลที่จะชิลจะอะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งเสาร์อาทิตย์เราก็ยังต้องอยู่เวรนะคะเพื่อให้ได้เงินค่าเวรของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะเงินเดือนหมอทั้งหมดที่พูดมาเนาะเพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่ามันก็แลกมากับจำนวนเวรหรือว่าจำนวนชั่วโมงการทำงานเคสที่เราทำหัตถการที่เราทำนั่นเองค่ะมันไม่ใช่ว่าแบบโหเรานั่งกระดิกเท้าสบายๆแล้วเงินจะเข้ามาเนาะเราก็ต้องทำต้องอดหลับอดนอนบ้างในบางเวรเหมือนกันนะคะเราถึงจะได้เงินก้อนนี้มานั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากเงินเดือนของรัฐบาลนะคะ ที่เราได้บอกไปแล้วเนาะเพื่อนๆก็อาจจะหาเงินเพิ่มได้ หลายๆคนก็อาจจะแบบเออเราหาเงินเพิ่มยังไงดีในฐานะหมอใช่ไหมก็เพิ่มได้เลยคือไม่ว่าจะไปเอกชนก็ได้ ไปรับคลินิกเสริมก็ได้นะคะ หรือไปแบบว่าตรวจแบบมันจะมีพวกบริษัทที่เขาแบบหาหมอตรวจเป็นบางวันอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่เคยรับนะ ซึ่งอันเนี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะคิดค่าชั่วโมงกับค่า DF เช่น สมมุติเราไปตรวจเอกชนใช่ไหมเขาอาจจะให้ชั่วโมงละแบบ500หรืออะไรเงี้ยอันนี้คือแล้วแต่โรงพยาบาลเลยนะ บวกค่า DF DF ก็เหมือนแบบ doctor fee อ่ะเป็นเหมือนกับเปอร์เซ็นต์ที่หมอจะได้รับจากเคสเคสหนึ่งเช่นสมมตินะว่าเราอยู่ห้องตรวจ ER ใช่ไหมนอกจากค่าชั่วโมงที่เราได้รับปุ๊บอ่ะ มีคนไข้แบบว่ามีแผลตรงนี้มาปุ๊บ แล้วเราก็ทำการเย็บแผลตรงเนี้ยเขาอาจจะให้ DF หรือค่าหัตถการตรงเนี้ยเป็นแบบว่า เข็มละ 200 300 อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะได้ค่า DF ค่าสิ่งที่เราทำหัตถการ หรืออะไรต่างๆที่เราทำอ่ะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเกณฑ์ของพวกแบบเอกชนคลินิกต่างๆเนาะซึ่งอันนี้ก็รายละเอียดเยอะมากๆนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเพื่อนๆไปรับงานข้างนอกเนี่ยเงินหมื่นก็จะต้องเอาออกนั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ topic เงินเดือนหมอโรงพยาบาลชุมชนค่ะ เป็นไงบ้างคือตอบข้อสงสัยได้ไหมหรือว่าใครที่แบบอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเงินเดือนหมอหรือการทำงานหรือชีวิตจริงยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะไว้เดี๋ยว topic ไหนที่แอมสามารถแชร์ได้เนี่ยก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง ammriss ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะคะ อ่ะวันนี้แอมก็ต้องลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย